สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากตอนนี้นะคะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแคลิฟอร์เนียนะคะ หรือในประเทศไทยนะคะ ที่อากาศร้อนไปถึง สี่สิบ กว่าองศาเซลเซียสเลยนะคะ วันนี้คารินมากับอีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มดับร้อนนะคะ เมนูนี้นะคะเขาขายกันที่ Starbucks นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงเหมือนกันนะคะหนึ่งแก้วเนี่ยประมาณเกือบสามเหรียญได้นะคะ ก็เราก็สามารถมาทำเองได้ที่บ้านนะคะ เป็นเมนู Copycat นะคะ เมนูนี้นะคะก็คือ Mango Black Tea Lemonade ค่ะ หรือในภาษาไทยนะคะก็คือชามะนาวกลิ่นมะม่วงค่ะ
Ingredients ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ We're gonna put the measurements in the description box below. อัตราส่วนจะอยู่ในกล่อง description นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ
เราจะมาเริ่มต้นจากการทำน้ำชาก่อนเลยนะคะ สำหรับชาดำนะคะหรือ black tea นะคะ เราจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปด นะคะถึง สองร้อยสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์นะคะ หรือว่าที่ประมาณ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือน้ำเดือดจัดนี่เองนะคะ ใส่ลงไปในถ้วย หลังจากนั้นใส่ใบชาลงไปค่ะ ชาแต่ละประเภทนะคะ ใช้น้ำร้อนอุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็เวลาไม่เท่ากันนะคะ คนที่จะอ่านข้างกล่องนะคะ เวลาซื้อมาเนี่ยเขาจะบอกเลยนะคะ แล้วก็หรือว่าไปหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เขาก็จะบอกนะคะหลังจากนั้นนะคะ ใส่ใบชาลงไปคนให้เข้ากันนะคะ พักทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ หลังจาก สองถึงสาม นาทีผ่านไปนะคะ ให้ใส่น้ำเย็นอุณหภูมิห้องลงไปนะคะ อย่าใส่น้ำแข็งลงไปเด็ดขาดนะคะ เขาจะเสียทันทีนะคะ แล้วเป็นน้ำที่ขุ่นๆนะคะ ให้ใส่น้ำเย็นอุณหภูมิห้องนะคะ คนให้เข้ากัน และพักทิ้งไว้อีกประมาณ สาม นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในแก้ว Starbucks นะคะ ให้ใส่น้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงลงไปนะคะ น้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงนะคะ สามารถหาซื้อออนไลน์ได้นะคะ ถ้าอยู่ในอเมริกา เรนจะใส่ลิงก์ของน้ำเชื่อมชนิดนี้นะคะ ไว้ในกล่องข้างล่างนะคะ เพื่อนๆก็ลองกดดูค่ะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กรองน้ำชานะคะ ลงไปในแก้วนะคะ ถ้ามีแก้ว Starbucks นะคะ เขาจะมีขีดนะคะ เราจะใส่ให้ถึงขีดข้างล่างค่ะ พอเรียบร้อยทำการคนเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่น้ำมะนาวนะคะ คือเลมอนเนดเนี่ยนะคะ มาถึงขีดข้างบนค่ะถ้าอยากทำเลมอนเนดนะคะ ลินก็มีวิดีโอวิธีการทำแล้วนะคะ ลินจะใส่ลิงก์ของวิดีโอนั้นไว้ในกล่องข้างล่างเช่นกันค่ะ พอได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำแข็งนะคะ ลงไปในแก้วให้ถึงขอบแก้วเลยนะคะ พอถึงขอบแก้วเรียบร้อยนะคะ ใส่ในแก้ว shake นะคะ ใส่ทั้งหมดลงไปนะคะ แล้วก็ shake นะคะ ให้เราจับแก้ว shake แล้วเย็นจัดนะคะ ถือว่าเป็นการใช้ได้นะคะ เทกลับลงไปใส่ในแก้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ ทานเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกเย็นชุ่มฉ่ำขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากๆด้วยค่ะ
And if you've made something from our recipe, don't forget to share a photo of it on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag RinsCookbook. Thanks.
เรนหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของเรนนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ
แล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆที่ทุกๆคนทำตามสูตรคุณรินด้วยนะครับ ส่งมาได้ทุกระบบเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ hashtag ที่ RinsCookbook ด้วยนะครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกรินได้นะคะที่ rins cookbook dot blogspot dot com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!